ตื่นมาเมื่อนี้พี่น้องเนาะบรรยากาศดีดีลมหัวลมออกแล้ว เขาเรากระเดืองเลยนี่เขาไม่ตูน พอเขาเมาเลยเขาเมาเลย ใกล้เฮือนใกล้เฮือนป้าจ้อยอันนี้พี่น้อง
โอ้ ห้ามไม่ได้
ฮ้อนในไสลูกเว้าผิด ลูกเว้าผิดลูกต้องว่าว่าเย็นเด้แบบนี้ <laughs> เย็นเด้ไม่ใช่ว่าว่าฮ้อน เย็นเด้สิดอก เย็นบ่ลูก เย็นบ่ ชื่นใจบ่ บรรยากาศดีเด้อมื้อนี้ป้าลุงเอ้ย ตื่นนอนมาก็อยากมาเล่นอยู่กระตุกน้อยวาสนาเอ้ย ฮะ บรรยากาศดีบ่ลูก บรรยากาศดีแท้มื้อนี้ บัด บัดเอ้ย อู้ เย็นบ่ลูก เย็นจนหนาววะ หันหน้ามาให้แม่เมืองแน่ หันหน้าแม่เมืองแน่ไอ้งามแท้อ้า อ้ายิ้มเปื่อยๆอันนี้ งามแท้
ห้อง
แค่ทอง ตื่นนะบ่ถามเราอยู่ ถามเราอยู่ทองตื่นนะบ่ไปแล้วบ่ไปเฮือนน้องจีนนะบ่
อุ้ยตุ๋นของเนี่ย
อุ้ยรอยยิ้มเพิ่น ใจจนจะละลายบ่ใจแม่จ้อยนี่แหละ ว่า มาเด้อบ่ได้อยากไปนาตู้บ่ลูกมื้อนี้
นั่นแหละ
ไปบ่นาตู้มื้อนี้ อยู่เฮือนเนาะ เดี๋ยวแม่สิเมียนเฮือนก่อนเล็กน้อย ปัดกวาดตรงไหนที่นั่นก่อน บัดเอ้ย วาสนา ข้าวงามบ่ลูก เห็นยังน่ะ ห้องอาทองหาห้องอาทองอยู่ห้องถามอาทองมีพระอีตู้วะ พัด พัด พัดเอ้ย ดูเห็ดยังนะ เบิ่งนกบ่
เบิ่ง โอ้
นกกินข้าวบ่
นั่นแหละ
เผื่ออ้ามึงแน่นกนะมันมากินข้าวมันดูเอ้ย ตายฮะ ข้าวไม่ตู้นี่ สีแก่ก็ข้าวไม่ตู้น้ำหน้าพี่น้องเนาะ ไปใส่ลูก มายืนอยู่โฮมแม่เขาแดดฮะ มาโฮมแม่ลูก เข้ามาในพี่ พี่พี่มายืนอยู่พี่ไว้ เขาแดดเอาไว้ไว้ ลำนะฮะ คนยังลำกูเก่าเอาไว้ เฮ้ย พี่เอามาไงพี่ เอามาโฮมพี่ลูกพี่มาโฮม มืดคือฝนสิตกแต่ว่า ลมออกมื้อนี้พี่น้องเนาะ ลมห้วยห้วย เสียงปุยเห่าให้ลูก ข้างอื้อใช่ไหม ฮะ อ้วน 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 มีไพ่ตู้อยู่ป่ะอ้วน อาทองบ่ได้ยินนะวะ อู้ลมเย็นลมเย็น ไปยังไงเมย ไปยัง
ก็ขอใบหัวยังไง
ฮะ
ขอหัวยังไงนะ
หัวจังไข่เขาไปเอานั่นละจำมันมี ไปเมยเขาเอาหยังเด้ ไปเมยเขาเอาหยังเด้ เห็นบ่
แล้วชวนจะไปว่า
เขาไล่บ่
เขาไล่ว่า
โอ้ จะจับมันลูกจะจับมันอย่ามันหรอก หมากัดมันเมื่อไหร่ มีบ่เมย มีบ่แม่นมันเบิดรับบ่แล้วจัก บ่ได้เข้าแต่เฮิง มีบ่ เอาผ้าปาดเอาแล้วมันอยากรับพี่น้องเนาะหัวไข่นะ บ่ได้อันอันนี้ อึ๊บ
คันแม่
เออ
อะไร
คันบ่ว่าพี่แม่เบิ่งให้เบิ่งค่ะ เบิ่งแม่เบิ่งให้ คือบ่ได้มีมดมีหยัง คือบ่ได้มีหยังเลยหรอก
มีหัวนี่
ฮะ
มีหัวนี่
เวียนหัว เวียนหัวสบ เป็นนั่นก็คือเวียนหัว ลมมึงไงลมหัวลมออกเลย อู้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  เมย ถามมึงไผตู้น้ำป้าตัวมีอยู่บ่ เอ้ยเมยเอ้ยเมยเปิดเป็นบ่โอ้ <laughs> เอ้ยเมยปิดเป็นเนาะ เฮ็ดกินยังเมย ฮะ บ่เมย
ฮะ
เฮ็ดกินยังวะ
ได้แล้วกี่ขาดยอ
อืม โอ้ เย็นชื่นใจเด้ บ่ละ ชื่นใจบ่ ชื่นใจบ่
ไม่ไป เฮียน ไปเฮียนอัน
อาตุจ้ากัน สบายดี สบายดี หนุบมือน้ำน่ะลูก สบายดี เอ๊ยยังบ่ได้อยากตื่นเท่าดิสบายดีป้าลุงอ่ะกินบ่ข้าวนะ กินข้าวเบิ่งเบิ่งมาแม่สิถามลูกอยากกินหยัง เออเออเออ กินบ่ขัวไข่ดอก ฮะกินขัวไข่บ่ ฮะ กินขัวไข่หรือกินกินปลา ฮะ กินไข่ ฮะ ลูกกินข้าวกับปลาว่ามัน หมดแล้ว กินปลาโอ้ ยืนดีๆแหละลูกยืนดีๆ
ขี่มาหน่อย
อืมเบิ่งในทางนั้นนะมืดคือฝนสิตกแท้ ว่า แน่มึงแน่มืดแท้นะ ทางวัดย่างไปชื่อขนมนะ ทางเฮือนจีนนะมืดเนาะ มืดบ่ลูก มาอยู่ห้องมีมันทอนแหละฮะ
พ่อเนี่ย
มีแต่ผลได้สิตก มีแต่ผลได้สิตก โลเรมีโลเรมีส้นลา อึบ อึบ อึบอึบอ่า เอเอ เอเอ เย็นสบายเย็นสบายสาวนะ เย็นมาหรอ อันนี้จักอีหยังครบอันนี้เศร้าแล้ว เศร้าแล้วป้าลุงเอ้ย อันยิ้มหวานหวานเห็นยิ้มหวานหวาน ยิ้มหวานหวานเห็นอะไรยิ้มหวานหวาน ยิ้มหวานหวานดู เฮ้ เห็นให้ให้เห็นอะไรเห็นให้ สิบอกเห็นอะไรให้นะเห็นอะไร เห็นให้เห็นอะไรให้ สิบอก ปากปิ้นออกมาบ่ บ่ บ่ละ เช็ดตาวาดนะลืมแล้วจักบ่เช็ดตาเออมึงเนี่ยมึงเนี่ยมึงเนี่ยนุกนะมันจะขี่ใช่วาดนะ
ดีนุ่มว่าชี
ขี่ใช่ปากวาดแล้วลูกนี่นะ นกนี่นะ ขี่ใช่ปากวาดแล้ว นกนี่นะ เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
อืม
หืม
มันขาดแล้ว
เฮ้
มันขาดแล้ว
เสื้อแม่นะ มันบ่ได้ขาดมันคือหูกระดุมนี่หูนี่แม่นใช่นี่ แม่นใช่นี่ มันบ่ได้ขาดเลยลูก <laughs> มื้อนี้อยู่เฮือนบ่ลูกมื้อนี้ เฮือนบ่หรืออยากไปนาตุ ฮะ
มาเที่ยว
อยู่เฮือน
ไปนาตู้
ฮะ
โอ้ยไป นาตู้ อยู่เพื่อด้วย
อยู่เฮือนโลดบ่ไปว่าซั่นมื้อนี้ ลูกอยากอยู่เฮือนลูกอยากนอนอยู่ห้องบ่ ฮะ
ไปนาตู้ ไปนาตู้นะ
อยากไปหน้าตู้ บ่
แม่ไปช่วง
ให้แม่ไปส่ง อ้าวตื่นนอนมาก็มีแต่อยากไปหน้าตู้เลย หึ ทางแม่สิถามนี่ให้แม่ตู้มาเอาบ่แม่สิโทรให้ตู้มาเอา ลูกสิไปบ่ พอตู้กับแม่ตู้สิมาเอาลูกสิไปบ่ ลูกสิไปบ่ ฮะ ลูกจะไปไหม ไปบ่ เบิกแม่สิโทรถามตู้นี่ตู้เอ้ยมาเอาวาดแน่นี่ ลูกสิไปบ่ ให้แม่จ่อยไปส่ง ลูกจักสิไปบ่ บ่หรอก ฮะ มาอยู่เฮือนบ่ซะ มืดคือฝนสิตกจ้ำน่ะ มื้ออื่นหาจังไปเนาะจำฝนบ่ตกเนาะ อ๋อบ้านนกหลายแท้นี่เป็นหมู่เป็นหมู่มากินข้าวฮะ ป้อมอยู่พี่น้องเอ้ย กินข้าวแล้วเหียนว่าแหละ ฝนสิตกแล้ว ตกได้ลูกตกได้ตกได้อย่างง่อยอย่างง่อย ฮะฮะลมมาเลย ฝนมาเลย ฝนสิเทลงมาเทลงมาเลย
ที่เดียวว่าตรงนี้แม่
ไอ้หน้าหนูหงนะหนูหง ไอ้ช่วงคอยเปียกช่วงคอยเปียก
โอ้ย
วิ มียังขับตานะผมลูกแน่ขับนะ อ่า ผมบาดเดินแล้ว เย็นบ่
ฮ่าฮ่า
เย็นบ่ลูก อืม
ว้าว
ร้องเพลงให้ฟังหน่อย อ๋อร้องเพลงบ่ คอยเล่นมาบ่ คอยเล่นมาคอยเล่นมา
มันขาดแหละ
อันใดมันขาด จื้อแม่นะ ซื้อแม่ใหม่นะ ซื้อแม่นะ มันขาดเลย เอาเงินนะ เอาเงินนะ เอาเงินนะ
พ่อ ชื่อ แม่ให้แน่
แม่เจ้าพ่อบุญเอ้ยชื่อเสือให้แม่จ้อยแน่แสดงว่าเสือแม่จ้อยขาดแล้วแสดงว่าไหม ว่าเป็นบอก
ขอเงินเงินพ่อด้วย
ฮะ ขอเงินบาทนะขอเงินแน่ ขอเงินแน่ขอเงินแน่ขอเงินแน่ <laughs> ขอเงินบาทแน่ ขอเงินแน่ขอเงินแน่ ขอแน่ ไปเจอขอแน่บาทกะขอเงินแน่ขอเงินแน่ ให้แม่ไปขอพ่อบุญโลด พ่อบุญก็บ่มีเงินขอน้ำบาทนี่แน่ ขอน้ำบาทนี่แน่ ฝนสิตกล่ะ ไปไปอยู่เฮือนเฮาไป ลูกสิกินปลาบ่ ได้สิกินไข่ ได้สิกินข้าวเปียก ฮะ เลือกอย่างนึงเนี่ยลูกเลือกเบิดกินกินบ่เบิดเลย มีไข่มีปลามีเปียกลูกอยากกินหยัง ฮะ ลูกอยากกินข้าวกับหยัง ฮะ บ่ลูก กินหยังกินหยัง บอกแม่ก่อน กินปลาบ่แม่จะทอดให้ ฮะ กินปลาบ่ลูก บ่ ลูกอยากกินข้าวกับปลาบ่ หรือกินข้าวกับไข่ หืม แม่ถามนะตอบนะแม่ มื้อนี้ยังบ่บอกเลยมื้อนี้แม่เลยบ่จักว่าสิเฮ็ดเมนูอะไรให้กิน เฮ้ยเดี๋ยวนั้น
ตึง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 
ไผนี่ไผนี่
ตึง
บาทอันนี้แม่จ้อยอันนี้ พ่อบุญอันนี้ เขียวหน่อยงามเลย อืมฝนสิตกแล้ว มืดมาแล้วไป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 สับไปไปอยู่ในเฮือนไป อยู่เมื่อพาไป แม่สีทอดปลาให้เด้อ กินปลาไหม กินปลาไหมจ๊ะ อร่อยที่สุดในโลกเลย
โนโนโน
อ้าวลูกกินยังซะ
ลูกกินน้ำปลา
ลูกกินปลา
แม่กินปลา
โอเคแล้วแม่ไปทอดให้ก่อนเด้อ ขอบใจแม่กัน
อาเจ
ขอบใจแม่จ้ากัน
อาจารย์แม่ใจเลย
เพลงแม่ที่สุดในโลกเลย
มาช่วยช่วยแม่เลย
เพลงแม่ที่สุด บอกอยู่
เพลงที่สุดอาเลย
เพลงแม่ที่สุดในโลกเลย
เพลงอาเลย
เพลงแม่ที่สุดในโลกเลย ฮะ ไปยัง บอกไม่เพลงแม่
เพลง
ที่สุดในโลกเลย
ที่สุดในโลกเลย
อืม มาไหม ไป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 เพิ่มไปคือฝนจะตกฮะลมมาเลยไปไป ไปอุ้ย ฝนจะตกแล้วนี่นะ อืมตกใช่กันนี่ก็ดิ <laughs> ตกใช่ไหมจอยอีกอ่ะแอะนั่งอันนี้ นั่งอันนี้ อ่ะไม่ไปสบายดี สบายดีโอเคฉันเอาปลาลุงมาจอยกันสิขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อ มื้อนี้ก็อยู่เฮือนพี่น้องพอทรงๆก็ฝนสิตกเนาะคลิปนี้ก็ไปแล้ว กล่าวคำว่าสบายดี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 